มีปลาร้านะ
เด็กหน่อยฝรั่งกินปลาร้าพี่น้องแล้วมึงแน่มันโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ ยปลาร้าหก
คุณครูมันกินส้มตำพี่น้องไก่ย่างเฮาแต่ว่าถ้าให้สูขาเรือน้องเนาะ นี่ค่ะมึงพี่น้องนี่ถ้ากินก็ส้มตำค่ะเดี๋ยวดูค่ะ
เขาห้ามลอง
มาบัดนี้พี่น้องบัดนี้มาบัดนี้จวดๆเนาะบัดนี้ค่ะสวัสดีพี่น้องทางเมืองไทยแล้วก็สวัสดีพี่น้องทางต่างประเทศสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้เป็นวันเสาร์ค่ะพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศอยู่ประเทศฟินแลนด์อากาศดีค่ะหนูขาวก็เลย พี่สาวอยู่โรงเรียนค่ะพี่น้องเพิ่นเรียนอีกคอร์สหนึ่งเนาะเพิ่นชวนมา บ้านพักร้อนเพิ่นค่ะหนูขาวก็เลยพาสามีหนูขาวมาแล้วก็ พาพี่อีกคนหนึ่งมาเนาะ เพื่อนๆคนไทยนำกันนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะหนูขาวก็จะพาพี่น้องมาเมืองวิวบรรยากาศอยู่ Mökkiเพิ่นค่ะพี่น้องอยู่บ้านพักร้อนเพิ่นเนาะงามๆค่ะบรรยากาศวิวดีๆค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีค่ะ วันนี้เขาก็จะมี อาหารเมนูเนาะเป็นส้มตำเป็นไก่ย่างที่หนูขาวหมักมาค่ะพี่น้องแล้วก็จะเอาอาหารมาร่วมกันเนาะ บ้านเพิ่นงามๆค่ะพี่น้องวิวดีดีค่ะ เดี๋ยวหนูขาวจะพาพี่น้องไปย่างไก่นะพี่น้องเนาะไปนำกันเลยค่ะอุ้ย <laughs> ผิดย่างไก่ค่ะพี่น้องย่างไก่ค่ะ
เพื่อนฉันนะมันบอกฉันไม่รู้หรอกเพื่อนใครเป็นเพื่อนใครนะฉันเห็น
มาบ้านพี่สาว บ้านพักร้อนพี่สาวค่ะพี่สาวอยู่โรงเรียนนำกันเนาะ หอมเลยพี่แอน หอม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 
มักลุงกินหมอันตอนแรกก็เรียกลุงเอาไปมาเรียกจิ้ม <laughs> โมโหโมโห
โมโหไง
เหรอ
นาบูดนาบึ้งเมื่อไรจะมาเมื่อไรจะมาอาบน้ำนานจัง
แต่ว่าอยู่นี่เนาะอยู่นี่บ่มีไอ้ ยังก็เอิ้น ยังก็
อินเทอร์เน็ต
สีผสมอาหารเนาะ
เออ
แต่จริงต้องใส่สีผสมอาหารสีไข่พร้อมค่ะพี่น้อง
บ่ใส่ก็แซ่บเนาะ
บ่ไข่ก็บ่ใส่ก็แซ่บ
บ่ใส่ก็แซ่บแม่น
หอมห่วยๆพี่น้อง
พี่ชอบหนูชอบให้คนมาเนี่ย
อัน ใช้ถังขยะเอาไว้มองได้ถังขยะ
อ่ะ
สีดำ
ปิ่น
เอาสีดำตรงนั้น
สีดำพลาสสีดำสีดำเลยเออ
มันบ่พอน้ำตาลอะน้ำตาลปีบหน่อยโพด
บ่เป็นหยัง
จะเป็นแบบแป่นๆจังหน่อย
อาลีน่ามันไปกับลุงมันบอก
นี่ค่ะพี่น้อง
ไปกับแฟนหนูในบ้าน
พ่อแม่เขาถอยรถอยู่
หอมห่วยๆเลยพี่แอนเอ้ยข้าวเหนียวเขาอยู่ใส่ละบัดเนี่ย
ข้าวเหนียวพี่อยู่ในกระปุก
อันนี้พี่แอน
เต็มเลยมา
เซอร์ไพรส์
เออยังไม่มา
ไตปลา
มีอยู่ นี่ครีมกันแดดอัน ก็ เอามาให้อารีนาอยู่แต่ของแม่แม่ไม่ได้เอามาหรอกแม่ทามาจากบ้าน
ชอบเลยนะชอบเลยนะเดี๋ยวดู
ชอบเลยแต่ชอบกลัวหน้าดำ ชอบจะกลัวหน้าดำ
ได้ยินเหมือนโดย พี่หนูตากแดดเป็นปีๆไม่เคยดำเลยหน้าปีก็อยู่อย่างเงี้ยเออ
เนาะ ดีอันนี้ไม่ได้เลยนะดำปึ๊ดเลยนะ
ไม่มันอยู่ที่ผิวคนเนาะ
แล้วก็ดูดิมาอยู่นี่ผิวเต็มหน้าเลย สวัสดีค่ะ
ย่างไก่แบบบ้านเฮาพี่น้อง
วันนี้เป็นวันพักผ่อน
นะโคกเฮาโคกบักไงนะ
ไหนหก
มันเป็นแนวกินแนวอยาก
นี่ไง มานี่ เราจะเป็นแม่ค้าส้มตำแล้วนะคะ มีทุกอย่าง
ทางพี่ใหญ่
เอาใครจะตามเลยนะคนอีสาน โชว์ฝีมือ
วิภาพรสับหรือยังมาเดี๋ยวพี่สับ
มายางไม่ได้สับอะไรเลย
พี่ นี่พี่เป็นคนชอบสับมะละกอ
พี่ทางพี่ทางเห็นคนเนี่ย
ใช่มะละกอใช่ปะ
ไอ้ลั่นตู
อ๋อมา อันนี้แผนกย่างนะคะ
ย่าง
วันนี้เป็นวันพักผ่อน
อากาศดีด้วยเนาะ
เอาบรรยากาศ
เห็นบ่เห็นกล้องบ่น่ะ
เอาเห็นคนแล้วก็
คนบ่เออ
โอ้ยอย่าห่วงกับคนเอาห่วงปิ้งไก่นะ
คือพี่แอนนั่น
พรอันพี่ว่าอัน เอาอันนั้นออกเลยมันใหม่เลยนั่นนะ
อีหยัง
ไก่นั่นไก่นั่น ทางพี่ยังบอน ทางพี่ยังบอนนั่นทางนี้ใหม่เลยเห็นบ่นี่
เขาต้องปิดจังซี่
เออนั่นแหละ
ปิดออกมา
นั่นแหละ
ถ้ามีแบบว่าอันนั้นเนาะเป็นในอีหยังก็
ปณิธานเขาก็ใส่ทีละหน่อยเอาบ่ต้องใส่ละ
แม่นูคือใส่น้อยเดียว
สีผสมอาหาร
แต่พี่ว่าแบบนี้มันธรรมชาติดีนะพี่นะ
ไข่ มันธรรมชาติ
ใช่ใช่มันธรรมชาติดี
แซ่บเด้
Kyllähän se on justiin, ja se on siitä kiinni, jos tuulee.
นี่ค่ะน่ากินมากเลย
หมาอยู่กับใครอ่ะไม่โก้อยู่กับใคร อ๋อเหรอ
ยายมันอย่างนั้นเลย
กินน้ำตรงน้ำทยอยทำใช่ไหม
ใช่
อันนี้เขาเรียกไอ้มะละกออะไรนี่
ไอ้ลั่นตู
ลั่นตู
ลั่นตูลั่นตูบ่แม่นบกฮุง
เออกินคล้ายกันเลย
คล้ายๆกัน
บ่แม่นมะละกอพี่น้อง
อร่อยนะพี่เคยทำ
อร่อยกรอบกรอบกว่ามะละกออีกเนาะ
อือฮึ
ใช่
แซ่บ ก็ที่พี่บอกพรไงที่ว่าตอนนั้นไอ้นี่แหละ
ยอยอ ยอ tarpeeksi
เหมือนกันแฟนอ่ะแฟนก็เป็นมา แบบไม่ได้ผ่าตัวเขาแต่
ไก่ย่างเฮาแต่ว่าถ้าในสูขาเรือน้องเนาะ นี่มาเมืองพี่น้องนี่ถ้ากินก็สมตำค่ะเดี๋ยวหนูค่ะจะตำสมเนาะแต่ว่าตอนนี้ท่านในตำค่ะ มากินนะยายเนาะ มาค่ะ
เดี๋ยวมีส้มตำ
Sä et ole syntynyt silloin vielä. <laughs> Tämä lehti on vanhempi kuin sinä.
ฉ่ำไหม
หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
ฉ่ำเลยใช่ปะ
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ มันไม่รู้ตอนกินนะ
อืม
พูดอะไร
อร่อยจริง
ส้มต ม
มาเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยใส่คักบอผงนัว
ใจร้ายมากแซ่บหลาย
มีหลายแซ่บหลาย
แน่นอนแซ่บหลาย แต่พี่มักหลายๆ
จะได้แซ่บเลย
น้ำตาลอยู่ไหนพี่ น้ำตาลเกลือ
มีคนดักไปเดี๋ยวนี้
มัน
ปิดไว้
หนูทำไม่เป็น
ปิดไว้ปิดไว้
โอ
ปลาร้าค่ะพี่
้ย
แค่ซื้ออันนั้นมาปุ๊บก็โยนลงไปเลย
น้องปลาร้านัว
เดี๋ยวมันมากินเอง
งานเฮ็ดได้หมดหากินบ่ได้พี่ไปนั่งตกปลา 3-4 ชั่วโมงบ่ได้จักตัวมันบ่ตอดไอ้หนูจักตัวหนูก็
บีบน้ำใส่บัด
หัวเราะเจ้าของ
นะพี่น้องมาเฮา จวดจวด
โอ้ยมีความสุขเลย
มีความสุขไหม
หนูที่คนเรื่อยๆอยู่สองคนก็ด่าผัวอยู่นะแหกปากชิบหายเปล่าหรอกมันเงียบ แหกปากเรื่องอะไรไม่ใช่นะ
บรรยากาศดี
พี่แอนขอไอ้
ฮะ อะไร
ขอ ถ้วย
ถ้าพอแล้วค่อยจะอันนี้แล้วนะค่อยจะเทน้ำออกแล้วนะ
ขอไอ้ช้อน
ค่อยจะเทน้ำทิ้งแล้วนะโอ้ยเย็น
เอ้ยน้องเห็นแล้ว
อ้าว ได้ไงที่เราซื้อวันนั้นนะ
เออ
เอาหมวกไหม
ฉ่ำเลยนะ
เดี๋ยวก็หน้าดำนะ แต่พี่เป็นคนขาวเร็วไม่ได้กลัวดำนะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่
ครีมเคริมก็ไม่ทากับเขา
ให้มันเข้มสักนิดหนึ่ง
อุ้ยดีนะที่เราซื้อวันนั้นนะ ถ้าไม่ซื้อวันนั้นมันไม่หวานขนาดนี้นะเพราะว่าเขาเรียกว่าลืมต้นยิ่งลืมนานยิ่งหวาน
เนาะ ใช่ใช่ใช่เหมือนมันแบบยิ่งนานแล้วยิ่งฉ่ำวันนั้นน่ะกินที่บ้านพี่พรอร่อยมาก
พี่แอนว่าเกลือไหม หรือน้ำตาล
เกลือ โอ้ยน้ำตาล หน้าตาเหมือนเกลือเลยน้ำตาลพอ
ตกใจ
ตาลจริง
อันนี้ตำอะไรกุ้งสดหรือตำ อันนี้ก่อน
แล้วกุ้งสดอย่างเดียวแล้วทุกคนก็กินได้หมดโอเค
อย่างเดียวก็พอแล้ว กินได้หมดเลย
ตำหลายอย่างเนี่ย
แมน ทำนี่ก็กินให้หมดเถอะ พี่นมจีนจานเดียวพี่ก็อยู่กันแล้วล่ะ
นั่นแหละคือกันกับเจ้านั่นแหละคอยจงแกงใส่ปลา
มึงพี่น้อง พ่อปันบอกงูเฮิมมาโหลดแล้วมึงนะ
เดี๋ยวค่อยเฮ็ดเวียกแล้วเขาก็สินำเลยเด้อ
นี่หน่วยอันนี้ได้นี่ เขาเรียกอะไรนะพี่แอน
อะไร
เนี่ย ร่อน อะไรร่อนตูด
ไม่รู้จักรันตู
อะไรนี่แหละพี่น้อง
ลั่นตูโอ้ยาใช่ใช่ลั่น
คือบอกงูเฮิมเขาเลยค่ะนี่
ใช่
บอกงูเฮิมเฮามาบัดนี้มาบัดนี้จวดจวด
มันหากินมันหามังหุงบ่ได้พี่กับเอานั่นแหละ
อือ
แก่อยู่ แต่มันก็แซ่บเลยล่ะก่อน
จ้ะ
เอาแล้วนี่หนูเดินมาคนเดียวเหรอลูก
เออ
กินข้าวไหมอาลีน่ากินข้าวไหม
โอเค
พี่ไปเดินขึ้นทางนู้นลูกเดินไปขึ้นทางนู้นมันขึ้นไม่ได้ทางนี้
จ้าดูนี่
ต้องไปตัดนิดนึง
อือ คนนะพี่น้อง ตำเราเล่าเฮาได้นี่ เดี๋ยวลองชิมก่อนเนาะ แซ่บบางทีเลยใส่ปลาไหลก่อน ปลาร้า
กุ้ง
จ้าคนน่ะกุ้งสดเฮาก็มี
อันเก็บแม่พริกนะ พอกินสดไปวันนี้ วันนี้น้ำจีนเขาก็โรยอัน
Tuu sylkkyyn, niin luetaan Akuankkaa.
จับด้วย
Anna Jimo istuu siihen, sä tuut mun sylkkyyn, niin sit luetaan Akuankkaa.
ผมมีหมองวางทับกันหมดเลยด้วย
Tuu tähän syliin istuu, niin luetaan Akuankkaa yhdessä. Häh? Siihen polvelle istuu. Hessu hopo luetaan.
พี่แอนมาชิมก่อนแล้ว
เข้ามาแล้ว
มาชิมก่อน
โอ้
เออ
เราชิมเหล้าเดี๋ยวนี้
เราชิมเหล้า
นักชิม
ว้า
แซ่บบอแซ่บบอ
ไอ้ แม่มา มาชิมก่อนแล้ว
แซ่บถึงด่าเลย
มา เริ่มตั้งวงกันได้หรือยัง
อันนี้เอาไว้ล้างมือ
ใส่ไปแล้ว
ตั้งเลย
แม่ชิม
ฮะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
ลุยพอแล้ว
ใช่ปะ
แซ่บ
มามึงตอนเทสนะพี่น้องเด้อป่ะนี่
อารีนากินข้าวไหมลูก
มาตั้งวงเลยแม่ก็หิวเลย
ตั้งเลย
อารีนากินข้าวไหม เอาข้าวไหมลูก เอาหมูป่ะ
พี่ตาต่อไปก่อนเดี๋ยวเราเอาตรง
เอาหมูไหม เอาขนมไหม นะอันฝามันไว้อย่างนี้ อย่าลองนะ เขาห้ามลองนะ เขาห้ามเอาฝาลง มันจะลองมือลองเท้า
อ๋อ
คนอื่น ลองมือลองตีนคนอื่นนะว่าแบบภาษา บ้านเราเลยนะ
อือ
ไม่อันหมายถึงว่าเวลากินข้าวแล้วห้ามลองกัน
เริ่มกันอ๋อไม่ได้
เราไปลองเขาแล้วก็ไปลองมือลองเท้าคนอื่นเขา
โอเค
มาบัดนี้พี่น้องบัดนี้มาบัดนี้จวดๆเนาะบัดนี้เนาะ
อันนี้
ไปค่ะ
มีแก้วไหมเอามาแม่
อือหือสะอ่อนแฮง มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวบัดนี้
มาลีน่าเอ้ย มากินข้าวลูกมา
เอานี้ออกเถอะ
เอาหมูกับข้าวเหนียวไหม
เอาออกไปหมด
แม่ให้แม่ป้อนโอเค
อือฮึ
แม่ป้อน อยู่กับลูกมา
เอาเลยคือว่า
Hyttynen oli.
กินขนมไหมลูก
Oli hyttynen.
เอาขนมป่ะ เอาหมดป่ะ เป๊ปซี่
เอาแต่โอเค
เอาเป๊ปซี่อีก เป็นไรล่ะเป๊ปซี่
ปลาร้าน่ะ
เด็กหน่อยฝรั่งกินปลาร้าพี่น้องแล้วมึงแน่มันโอ๊ยโอ๊ย
อุ้ยลูกค่อยไม่กินเด้อ
โอ้
โอ๊ย
ยปลาร้าหก
โอ้โห
ต้องปลาร้าไหมนะจ๊ะปลาร้าอื่นไม่กินอีกนะลูกฉันน่ะ
อือฮะ โอ้โหสุดยอดเลย แซ่บบ่ลูก
เอาค่อยสิมาลาดเลยเด้อ
เด็กหน่อยเพิ่นกิน
มาเด้อ
เด็กใต้ด้วยนะใต้เด็กใต้
เด็กใต้เด็กใต้กินปลาร้าไม่ตอนแรกเคยเห็นเลยแม่บอก
ฝรั่งปลอม ฝรั่งปลอม
ฝรั่งปลอม
น้ำปลาร้าเยอะใส่อันนี้ไปอีก
แซ่บบ่ลูกนัวบ่ลูกนัวบ่ ไม่พี่ลมพร
ที่ได้คอยลุยอันนี้ที่ได้ก่อนคอย
อือฮึอร่อยมากเลยค่ะ
เอาฝรั่งลุย
ผู้โดยสาร
เฮ้ยเฮ้ยแน่ใจนะ
คุณครูมันกินส้มตำพี่น้องมันแมนบ่ล่ะ
Joo, ei tätä
อ้าวบัดนี้
คนขับรถกลับเด้
paljon voi olla.
คักบ่
โตสิโตสิ
Ruoan pilaa, kato, kun se on.
นะไม่มีใครไต่ปลาเลยมีค่อยคนเดียวนะนี่ค่อยไม่พูดไม่จาเลย
ค่อยก็ใต้ป่าอยู่
ก็จะ เข้าห้องซาวน่าค่ะพี่น้องอยู่นี่ก็จะเป็นห้องซาวน่าเพิ่นเนาะ นี่ค่ะ ข้างในนั่นก็เขาเจ้าเพิ่น ซาวน่ากันค่ะพี่น้อง
แต่ก็เป็นพ่อที่ดีด้วยนะลูกหลานเขารักเขา
นี่ค่ะ